มาแล้วครับ HARDWAREHOUSE box set สุดคุ้ม ซื้อเป็นคู่ถูกกว่าซื้อเดียว ในราคา
ในราคาจัดโปรตอนนี้อยู่แค่ 8,881 บาทเท่านั้นนะครับ
8,881 บาท แล้วถ้าขายเป็นตัว
ขายเป็นตัวนะครับผม
ตัวนี้ก่อนเท่าไหร่
ตัวนี้ 8,000 ถ้าจำไม่ผิด
เดี๋
8,600 นะครับ
ยวตัวเดียวนี่ 8,600 แล้วเหรอ
8,600 ครับ
แต่ว่าขาย 2 ตัวนี่อยู่ที่
ขาย2ตัวอยู่ที่ 8,800
8,800 เพิ่มอีก 200
คุ้มสุดคุ้มครับผม 8,600 ตัวเดียวครับ
เพิ่มอีก200เนี่ยได้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปเนี่ยครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ไม่มาซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะซื้อตอนไหนละ
ขายดีมากเลยครับผมบอกเลยตัวนี้
อ่าฮะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับ channel ของ HARDWAREHOUSE แล้วก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้พี่ดนัยจะพามาดู box set สุดคุ้มนะครับของแบรนด์ WORX นะฮะตอนนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับนั่นคือน้องอะไรครับผม
ผมชื่อน้องเล็กนะครับ
ครับน้องเล็กน้องเล็กนี่จะดูแลในส่วนของอะไรครับ
ดูแลส่วนของแบรนด์ของ WORX นะครับผมเป็นแบรนด์พวก Power Tool นะครับ
Power Tool ทั้งหมดเลยของ WORX
ใช่ครับ
โอเคแล้ววันนี้นะครับน้องเล็กมีอะไรมาแนะนำให้ดูครับของแบรนด์ WORX แนะนำหน่อย
ขอแนะนำก่อนนะครับผมเราเป็นสินค้า
ครับผม
New Item นะครับผมจะมีเป็นพวกไร้สายนะครับผมงานไร้สายนะครับ2ตัวนี้เลยครับผมขายเป็น combo set ครับขายเป็นคู่ครับ
อ่าฮะ สองตัวนี้เลยปะ อ๋อนี่นะครับ นี่ combo set ทำไมซื้อเป็นคู่มันถูกกว่า
ซื้อเป็นคู่คุ้มกว่าครับผม
คุ้มกว่า
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นถ้าแยกขายตัวนี้อยู่ที่ 3,800 นะครับ
3,800
ตัวนี้ก็ 3,300 ครับ
3,300 แต่ถ้าซื้อเป็นคู่อยู่ที่
ใช่ครับรวม อยู่ที่ 5,725 บาทเท่านั้นเองนะครับ
5,725 บาทถือว่าคุ้มมากๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับนี่นะฮะ ปกติแล้วเรามีกี่รุ่นบ้างที่ทำขายเป็นเซ็ตของเล็ก
ถ้าเป็นเซตตอนนี้ถ้า 12 โวลต์เรามีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับผม
12 โวลต์ตัวนี้คือ12 โวลต์
ใช่ครับผม
รุ่นนี้มันเป็นรุ่นมีแบบ12 โวลต์
ตัวนี้เป็นรุ่น 12 โวลต์นะครับผมเป็น
อ๋อรุ่น 12 โวลต์
combo set เราขายเป็นคู่นะครับผม
โอเค
ตัวนี้ได้2ตัวนะครับตัวในกล่องนะครับจะมีแท่นชาร์จ1นะครับแล้วก็แบต2แอมป์2ก้อนนะครับผม
ถอดแบตให้ดูหน่อย
เนี่ยครับ
ถอดแบตให้พี่เดิน
กดปุ่มข้างนี้นะครับ
โอเคด้านนี้กรอกได้เลย
ใส่ด้วยกันได้นะครับผม
อ๋อสามารถปรับเปลี่ยนด้วยกันได้จริงๆแล้วพี่เห็นหลายๆรุ่นมันเป็นแบบที่เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่
ใช่ครับ อ๋อถ้าเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอันนั้นเราเป็น20โวลต์นะครับผม
ๆอ๋อต่างกัน
ต่างกันครับตัวนี้12 โวลต์นะครับได้2ตัวนะครับ
อ๋อ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเห็นชัด
ตัวนี้นะครับผมเป็นขันน็อตขันสกรูนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นเจาะไม้เจาะเหล็ก
โอเค เจาะไม้เจาะเหล็ก
และ ใช่ครับผมส่วนรูปค้อนนี่เป็นเจาะกระแทกนะครับเจาะปูนนะครับผม
เจาะกระแทกเจาะกระแทก
ใช่เจาะกระแทกเจาะปูนนะที่นี้หมายถึงพวกอิฐบล็อกอิฐมอญอิฐมวลเบานะครับผมตัวนี้เป็น3ระบบเลยนะฮะ
หมายความว่าตัวนี้ก็คือใช้กับดอก
ดอกได้ถึง10มิลครับ 3
ได้ถึง10 มิล
ใช่ครับ
เป็นดอกสว่านเท่านั้นใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นแบบเครื่องสว่าน
ใช่ครับเป็นก้านกลมใช่ครับผมเจาะไม้เจาะเหล็กที่เป็นก้านกลมนะตัวนี้ข้อดีนะครับ
อ๋อ ข้อดี
สามารถเช็คสถานะแบตได้นะครับผมตัวนี้ตอนนี้แบตเรามี 3ขีดเต็มนะครับ
อ๋อ อ๋อฮะ
กดเดินหน้าถอยหลังได้ปกติเลยนะครับ
อ๋อโอเคโอเค เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ความแรงครับ
ตัวนี้คือ ตัวนี้คือ ทดสอบความแรงให้ดู
ใช่ครับอันนี้ทดสอบความแรงให้ดูนะครับผม
ว่าเวลาเราปรับโหมดเป็นค้อนมันกระแทกมากมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับผมที่สำคัญข้อดีนะครับเป็นหัวเหล็กนะครับผมหัวเหล็กนะ
อืม หัวเหล็ก
ใช่ครับผมหัวเหล็กนะครับผมหัวเหล็กมันจะทนกว่าหัวพลาสติกนะครับ
อ๋ อ อ่า
ที่สำคัญคือตัวนี้เป็น
มอเตอร์ brushless
brushless มอเตอร์ใช่ผมเป็น brushless มอเตอร์นะครับผม
อ๋อ brushless motor นี่นะครับพี่น้องเนี่ย คำว่า brushless motor ก็คือมันจะเป็นมอเตอร์ brushless ก็คือมอเตอร์แบบไหนมอเตอร์
ใช่
brushless บางคนไม่รู้
มอเตอร์ก็คือไม่มีแปรงถ่านไม่มีประกายไฟนะครับผม
ไร้แปรงถ่าน
ไร้แปรงถ่านครับ
อ๋อโอเคโอเคนี่ก็คือเซตแรก
เซตแรกครับผมเซตแรก
เดี๋ยวนะตัวนี้จับดอกไขควงแล้วตัวนี้ล่ะ
จับดอกไขตัวนี้จับดอกสว่านครับได้10 มิล
จับดอกสว่านแล้วตัวนี้ล่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นไขควงกระแทกนะครับผม
อ่า ตัวนี้เป็นแบบไขควงละ
ไขควงกระแทกนะครับผมถามว่าเช็คสถานะแบตได้เหมือนกันไหมได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ตัวนี้ปรับ speed ช้าเร็วได้3ระดับนะครับ
อ๋อ
เบอร์1 2
ปรับได้ 3ระดับ
3 ใช่
อ๋อ เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งดี
เจ๋งครับเจ๋งบอกเลย
ก็คือเซตนี้อยู่ที่
ใช่ครับเราจัดโปรอยู่ครับเป็นสินค้า
5,725บาท
new item เลยนะครับขายดีมากครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเซตที่2นี่คือแพ็คคู่นะครับถ้าพี่น้องสนใจไขควงหรือว่าสว่านก็คือเซตนี้ก็คุ้ม12โวลต์มาเซตต่อไปเป็นอะไรบ้างครับเซตที่2เป็นอะไรบ้างครับเล็ก
เรามาดูเซตที่2นะครับผมถามว่าตัวนี้เหมือนกันกับเซต12
นะพี่ช่วย
โวลต์นะครับผมเพียงแต่ตัวนี้จะเป็นอัปเกรดขึ้นมาเป็น20 โวลต์นะฮะ
อ๋อ20โวลต์ก็คือแบตเตอรี่แบบนี้
แต่ตัวนี้นะครับ
เนี่ยแบตเตอรี่20 โวลต์
เหมือนกันเลย
นี่นะพี่น้องแบตเตอรี่20โวลต์ โอเค
ใส่แบตง่ายๆเลยครับ
ง่ายมาก
ตัวนี้เช็คสถานะแบตได้เช่นกันนะครับ
ก็คือเหมือนกับรุ่นเมื่อกี้แหละแต่ว่า
เหมือนรุ่นเมื่อกี้เลย
อัปเกรดแบตเตอรี่ขึ้น
ใช่ครับอัปเกรดความแรงขึ้นครับตัวนี้20
อ๋อ
โวลต์
แรงกว่าด้วย
แรงกว่าด้วยครับ
อ๋อ
ในกล่องนะครับผมจะมีแบตให้2ก้อนพร้อมแท่นชาร์จนะคะผมตัวนี้ก็คือแบตบรรจุอยู่ที่2
ครับ อือฮึ
แอมป์นะครับให้2ก้อนไปเลยทีเดียวนะครับ
อืม แล้วราคา
ราคาตัวนี้ก็จัดโปรเหมือนกันครับผมราคาอยู่ที่
ซื้อเป็นเซ็ตอยู่ที่เท่าไหร่
7,062 บาทเท่านั้นเองครับ
ถ้าเกิดซื้อเป็นตัวล่ะ
ถ้าซื้อเป็นตัวตัวนี้อยู่ที่ 5,690 บาท
ตอนนี้แค่ตัวเดียวเนี่ย 5,000 แล้วนะ
ตัวเดียวใช่ครับ
ตัวเดียว 5,000 แล้ว
5,690 ครับ
แล้วตัวนั้นราคาเท่าไหร่
ถ้าตัวนี้อยู่ที่ราคา 5,800 ครับตัวเดียว
5,000 5,700 5,800 หมื่นแล้วแต่ถ้าเป็นเซ็ตเท่าไหร่นะ
ถ้าเป็นเซ็ต 7,062 บาทเท่านั้นครับ
7,062 บาท โคตรประหยัด
ตัวนี้นะครับปรับได้ถึง3ระดับนะ1 2
โอเคนี่นะปรับได้3ระดับความแรง โอ้เจ๋ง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 แล้วตัวนี้ล่ะครับเนี่ย
ตัวนี้3ระบบเหมือนกันนะครับ
ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็2มีเกียร์1เกียร์2ครับช้าเร็ว
หมายความว่ารอบก็จะช้าเร็ว
ใช่ครับผม
แล้วบางคนเนี่ยไม่รู้เนี่ยพวก1 2 3คืออะไร
อ๋อ 1 2 3เอาไว้ใช้เวลาเราขันน็อตขันสกรูนะครับผม
ครับผม อือฮึ
ปรับไปเลยน็อตสั้นน็อตยาวครับปรับตามน็อตเราเลย
อืม
สังเกตความแรงครับ
โอ้ ตัวนี้ไม่มีผลกับเกลียวใช่ไหม
ไม่มีผลครับผม เพราะตัวนี้ถ้ามันสุดมันจะกระแทกเอง
อ๋อตัวนี้ แล้วอายุการใช้งานเนี่ยมันเสียง่ายไหมดูแบบเหมือนบางคนบอกเฮ้ยทำไมมันดังแรงจัง
อันนี้เราแนะนำนะครับผมถามว่าเจาะได้ขันได้ถามว่าขันได้
อ่าฮะ อือฮึ อืม
100% ไหมตัวนี้หลักๆคือเราเน้นงานเจาะนะครับ
ในงานเจาะ
ใช้จับดอกได้ถึง13มิลแต่เป็นจับดอกก้านที่เป็นกลมๆนะครับผม
อืม ก้านกลมนะดอกสว่านที่เป็นก้านกลม
ใช่ผม ถามว่าเอาไปขันได้ไหม
อืม
ขันตัวที่เป็นก้านหกเหลี่ยมขันได้ครับแต่ถ้าเราขันในจำนวนเยอะๆโอกาสที่จะรูดก็มีครับเพราะมันเป็นก้านกลมแต่เราใช้ก้านหกเหลี่ยม
อืม อ๋อโอเคแต่ถ้าหกเหลี่ยมก็คืออย่างนี้ดีกว่า
อากาศรูดก็จะมีใช่ครับแนะนำเป็นแบบนี้ครับแนะนำเป็นไขควงกระแทกนะ
อ๋อเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้ดีกว่า
ใช่ครับอันนี้คือเหมาะกับงานเลยเหมาะกับงานขันเลยครับ
นี่ งานขันเนี่ยเป็นหกเหลี่ยม นี
ถามว่าตัวนี้ขันได้แต่ขันได้ครับ
่รูเป็นหกเหลี่ยม
แต่ใช้เป็นตัวนี้เกิดเป็นโดยตรงเลย
อืม
ดูความแรงเลยครับ
นี่ก็คือ box set นะ โอเค ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ รุ่นนี้ก็คือเป็นเซตที่2แล้วเพิ่มแบตเตอรี่ขึ้นมาใช่ไหมน้องเล็ก
ใช่ครับเพิ่ม20 โวลต์ครับผมตัวเมื่อกี้ใช้12
อืม
โวลต์นะครับผมแต่ว่าแบตเตอรี่ 2 แอมป์เท่ากัน
ก็คือไม่ แบตเตอรี่แอมเท่ากัน
ความแรงแรงขึ้น แอมป์เท่ากันแต่ความแรงแรงขึ้นเพราะ20
อ๋อ
โวลต์ครับ นิวตันสูงขึ้น
อืมโอเคในราคาที่ถูกด้วย
ใช่ครับผมเราจัดโปรกันอยู่นะครับผมตอนนี้ขายดีมากครับ
เพื่อซื้อเป็นเซ็ต โอเค เซตที่3เป็นตัวไหนครับผม
เซตที่3 เป็น
เซต3เป็นอะไรบ้างมาให้พี่ดูหน่อย
เซตที่3ก็จะเป็น งานตัวเดียวกันครับแต่ว่านิวตันสูงขึ้นตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมอัปเกรดขึ้นมาเลยใหญ่ขึ้นครับผมแรงขึ้นครับ
อ่า โอ้โหตัวนี้คืออะไรเนี่ย เหมือนอาวุธเลย อืม
อันนี้ก็ปรับอันนี้ปรับได้ถึง4ระดับเลยครับ
ตัวนี้คือปรับตรงนี้นะน้อง
4 ระดับเลยครับ
ดูสังเกตจากตรงนี้ ไฟตัวนี้จะเป็นสลับ
4ระดับนะครับ
แต่พี่เห็นตัวมันก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะใหญ่
ตัวใหญ่ขึ้นเรานิวตันสูงขึ้นครับผม
นิวตันสูงขึ้นคือดีกว่ายังไง
นิวตันสูงขึ้นใช้งานต่อเนื่องได้ดีกว่าใช้งานหนักเจาะเหล็กเจาะไม้ได้หนากว่า
อ่าฮะ อ๋อแล้วตัวนี้ดียังไงอธิบายให้พี่น้องชาวฮาร์ดแวร์เฮาส์ดูหน่อย
ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันครับผมตัวนี้ก็เป็น3ระบบเหมือนกันนะ
อือฮึ อืม
เจาะไม้เจาะเหล็กคณะสกรูได้เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยแต่ว่าเราตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็
อ๋อไม่ได้แตกต่าง อือฮึ
นิวตันสูงขึ้นใช้งานหนักได้ดีกว่าครับผมเจาะเหล็กเจาะไม้ได้หนาขึ้น
อ่าฮะ มอเตอร์ก็เป็น brushless
ใช่ครับผมมอเตอร์ brushless
มอเตอร์ก็เป็น brushless เหมือนเดิม
ที่สำคัญตัวนี้
อ่าฮะ
แบต บรรจุไฟได้4แอมป์ครับ
CM
ตัวเมื่อกี้ได้2ตัวนี้ได้4ครับ
คือดียังไง
4แอมป์ก็คือเราใช้งานได้นานขึ้นครับผม
ดี อายุการใช้งานระยะเวลาในการที่ใช้งานได้ยาวขึ้น
ตัวนี้ใช่ครับ ระยะเวลาการใช้งานได้นานขึ้น ตัวนี้นะครับมีแบตให้2ก้อน4แอมป์บรรจุไฟ4แอมป์2ก้อนพร้อมแท่นชาร์จแบบ
อือฮึ
smart charge ครับแบบชาร์จเร็วนะครับผม
อ๋อ เออเออดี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 
หัวเหล็กด้วยครับตัวนี้สามารถจับดอกได้ถึง4หุนก็คือ13มิลนั่นเองครับ
อืมจับหลอดได้สี่หน
4หุน13 มิลนะครับผม
แต่ว่าก็ต้องเป็นก้านกลมเหมือนเดิม
ก้านกลมเหมือนเดิมก้านหกเหลี่ยมใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าให้เหมาะสมเป็นตัวแนะนำเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวไขควงกระแทกจะดีกว่า
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อโอเค อ่าโอเคแล้วตัวนี้ล่ะเป็นยังไงบ้างแนะนำหน่อย
ตัวนี้นะครับผมข้อดีก็คือมันมีอีกระบบหนึ่งนะครับผมกดปุ่มนี้แช่ให้ไฟมาอยู่ข้างหลังนะครับผมแล้วก็กดไปที่เบอร์4นะครับ
อืม อืม อ๋อ
เนี่ยระบบถอยหลัง
พอสามารถเดินหน้าถอยหลังได้
เอา เดินหน้าถอยหลังได้แต่ระบบนี้คือระบบถอยหลังก็คือเวลาลูกค้าขันน็อตขันสกรูเวลามันคลายมันหยุดมันจะหยุดเอง
อืม
หยุดเองเหมือนว่าเราไม่จะไม่ปีนเกลียวจะไม่น็อตจะไม่ร่วงใส่หัวเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะหยุดเองอัตโนมัติ
อ่า อ๋อ อ๋อโอเค
ระบบนี้เอาไว้ใช้เวลาที่ขันน็อตออกเท่านั้นเองครับ
ขายดีไหม
ขายดีมากครับตัวนี้
ระหว่าง box set 3ตัวเนี่ยตัวไหนพี่ออกเยอะที่สุด
สูสีกันเลย
สูสีกันเลย
ไม่แพ้กันเลยครับ
อ๋อ
ถ้าเราเลือกลูกค้าท่านใดไม่อยากใช้ระบบนี้ก็ได้ครับกดแช่เหมือนเดิมให้ไฟมาอยู่ข้างหน้านะก็กดปกติเลย
อืม อ๋อโอเค มันก็จะมี option แตกต่างกันออกไป
แตกต่างกันไปครับ
โอเค
เช็คสถานะแบตได้เช่นกันครับ
เหมือนกันแต่รุ่นนี้ก็คืออายุการใช้งานมันจะยาวนานขึ้นเพราะว่า
เหมือนกัน ได้นานขึ้น แรงขึ้นนิวตันสูงขึ้นครับ
มันเป็น 4 แอมป์
4 แอมป์ครับ
อ๋อ
ส่วนเครื่องก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็นิวตันสูงขึ้น
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
คุ้มสุดคุ้มครับ
ในราคา
ในราคาจัดโปรตอนนี้อยู่แค่ 8,881 บาทเท่านั้นนะครับ
8,881 บาท แล้วถ้าขายเป็นตัว
ขายเป็นตัวนะครับผม
ตัวนี้ก่อนเท่าไหร่
ตัวนี้ 8,000 ถ้าจำไม่ผิด
เดี๋ยวตัวเดียวนี่
8,600 นะครับ
8,600 แล้วเหรอ
8,600 ครับ
แต่ว่าขาย2ตัวนี่อยู่ที่
ขาย2ตัวอยู่ที่ 8,800
8,800 เพิ่มอีก 200
คุ้มสุดคุ้มครับผม 8,600 ตัวเดียวครับ
เพิ่มอีก200เนี่ยได้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปเนี่ยครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ไม่มาซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะซื้อตอนไหนแล้ว
ขายดีมากเลยครับผมบอกเลยตัวนี้เป็นสินค้า
อ่าฮะ นี่
new item ครับแบตข้อดีคือสามารถใส่แต่กับของ WORX ที่เป็น 20 โวลต์ได้ทั้งหมด
ได้ทั้งหมดเลย
ใส่ด้วยกันได้เลย
ที่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใส่ได้หมดเลยครับ
อ๋อ โอเค สุดยอดมากคุ้มมากๆนะครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE เพราะว่า มันเพิ่มอีก200 <laughs> ได้เครื่องนี้เพิ่มขึ้นมาอีกถือว่า HARDWAREHOUSE เราจัดโปรโมชั่นให้
คุ้มสุดคุ้มครับ
combo set ให้สุดคุ้มมากๆแล้วฮะมีทุกสาขาไหม
มีทุกสาขาครับผม
มีทุกสาขาที่ HARDWAREHOUSE นะสามารถเข้าไปที่บูธของ WORX ที่ HARDWAREHOUSE ได้เลยโอ้โหโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งแล้วมีอีกไหม combo set มีอีกไหม
combo set คือมีอีกเซตหนึ่งก็คือ
เอาอีกเซตหนึ่งโอเคมาเซตสุดท้ายมาดูว่าเป็นอะไร ครับผม
ตัวนี้เราไม่ใช่ว่าเป็น combo set ครับผมเราเป็นขายตัวเดียวแต่เป็นสินค้า new item
อ๋อ
ก็คือตัวเมื่อกี้เลย
อ่าฮะ
ดูได้เลยว่าตัวเดียวราคาเรา
หมายความว่าตัวเดียวกับตัวนี้
ตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกันเลยปะ
ตัวเดียวกันแต่ขายตัวเดียว
อ๋อ
สังเกตได้ว่าตัวเดียวราคาเท่าไหร่ครับ ตัวเดียวเราราคา 7,900 ครับ
7,900
7,972 บาทตัวเดียวครับ
อ่าฮะ แล้ว
ตัวนี้ก็คือตัวเดียว
ทำโปรอยู่เท่าไหร่
ทำโปรตอนนี้อยู่ที่ 7,972 บาทครับ แต่ว่าข้อดีคือได้แบต2ก้อน
7,900 อ๋อได้แบตเพิ่มมา2 ก้อน
แบต 2ก้อนพร้อมแท่นชาร์จ smart charge ได้แบต2ก้อน 4 แอมป์
อ๋อ
ข้อดีของตัวเดียวก็คือเราสามารถได้แบต2ก้อน แต่ถ้าขายคู่ได้ตัวละก้อนครับ
ขายคู่ได้ตัวละก้อนแต่ว่าเพิ่มอีก200แต่ถ้าซื้อตัวเดียวอยู่ที่ 7,000 ได้แบต2ก้อน เดี๋ยวลูกค้าจะมีคำถามแล้วราคาแบตเท่าไหร่
ราคาแบตนะคะผม 4 แอมป์ผมขายอยู่ตอนนี้HARDWAREHOUSE ขายอยู่ที่ 2,515 บาท 15 บาท
2,515 บาทก็เท่ากับว่าตัวนี้ตัวละ 5,000
ใช่ แค่แบต
ได้เพิ่มแบตมาอีกก้อนหนึ่งก็ถือว่าซื้อเครื่องนี้เครื่องอยู่ที่ 5,000 บาทถือว่าโอเคไหมฮะพี่น้อง ผมว่าคุ้มนะ ก็ลองตัดสินใจดูว่าเราชอบแบบไหนแบบ combo set ที่เป็น 3 เซตที่พี่ดนัยแนะนำมากับน้องเล็กแนะนำมา ถือว่าคุ้มมากๆแล้วฮะในเซตนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเล็กมากนะครับ ที่ให้คำแนะนำในเรื่องของ box set ของแบรนด์ WORX นะฮะ แล้วก็ราคาที่มันสุดคุ้มมากๆ ต้องขอบคุณน้องเล็กมากนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวรอบหน้าพี่ดนัยจะมาพาน้องเล็กเล่าเรื่องอะไรอีก หรือว่าสินค้าตัวไหนอีก เดี๋ยวรอชมกันนะครับ หากพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE สนใจแบรนด์ของ WORX นะฮะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่บูธของ WORX ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับ เรามีประจำการให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนหากท่านใดไม่สะดวกไปที่สาขานะครับพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ สนใจก็กดเข้าไปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลย แล้วเดี๋ยวแจ้งเรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของทุกท่านเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ที่พาพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE มาดูแบรนด์ของ WORX นะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ